ใครว่า Lego เป็นแค่ของเล่นนะคะ คุณคิดผิดค่ะ ล่าสุดมีเด็กอายุ 12 เปลี่ยนมันเป็นเครื่องพิมพ์ตัวอักษรเบรลล์นี่ ในบ้านเรานะคะอาจจะคุ้นเคยกับ Lego ที่เป็นตัวต่อชุดทำจากพลาสติกแบบอิสระนะคะมีเรื่องราวอย่างมากก็คือตามธีมตามการ์ตูนตามหนังต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ
ฮะ
Lego ก็ยังมีชุดสำเร็จรูปที่เกี่ยวข้องกับวงจร Electronic อีกด้วย ตัวอย่างก็เช่นนะคะ LEGO Mindstorms EV3 รุ่นปี 2013 ก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์สำเร็จรูปมากกว่าตัวต่อพลาสติกที่เราคุ้นเคยกันค่ะ ในองค์ประกอบเนี่ยมีทั้ง CPU นะคะ Micro SD Card Reader พร้อมกับติดมอเตอร์ แล้วก็มี Touch Sensor แล้วก็ Infrared อีกต่างหากค่ะ แน่นอนว่าเด็กทั่วไปนะคะพ่อแม่ซื้อ Lego ให้เล่นก็อาจจะไปใช้เพื่อประโยชน์ต่างๆ นานาเสริมทักษะด้านที่ต่างกันไป แต่น้องคนนี้ค่ะ Shubham Banerjee อายุ 12 ปีเท่านั้นนะคะ เขาเล่นแล้วไม่จบค่ะ กลับพัฒนา Lego ที่พ่อแม่ซื้อให้เนี่ยออกมาเป็นเครื่องพิมพ์อักษรเบรลล์ได้เลย นี่ก็คืออักษรสำหรับคนตาบอดนะคะสัมผัสลงไปแล้วก็จะอ่านได้แบบนั้นเลย
ฮะ
หลักการค่ะเขาใช้แขนของหุ่นตัวนี้นะคะเจาะรูบนกระดาษซึ่งก็สามารถนำมาใช้กระดาษแบบเป็นม้วนมาตรฐานได้ แล้วก็ input ข้อมูลแบบการพิมพ์แบบ manual ด้วยก็ได้
ฮะ
ที่น่าประทับใจกว่านั้นนะคะเบอร์นาจีเนี่ยมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เขาไม่ได้เก็บการพัฒนาของเขาเนี่ยไว้คนเดียว เขาบอกว่าต่อไปนะคะเขาจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องต้นแบบหรือว่า prototype ของเขาเนี่ยให้กับโลกได้รู้เป็น Open Source ให้ใครๆก็สามารถทำตามได้ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาทั่วโลกจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น น่าปรบมือจริงๆค่ะ